ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Huawei P30 Pro ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยสเปคให้ฟังนะครับว่าเจ้า Huawei P30 Pro ณ กลางปี สองพันยี่สิบ เนี่ยยังน่าซื้อมาใช้งานไหม สเปคเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับปัจจุบันนะครับสำหรับ Huawei P30 Pro นะครับก็เป็นมือถือที่เปิดตัวมาประมาณต้นปี สองพันสิบเก้า ถ้าเทียบแบบซีรีส์เดียวกันนะครับก็มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนั่นก็คือ พี สี่สิบ พี สี่สิบ Pro ใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้า Huawei P30 Pro เนี่ยก็ยังมีจุดเด่นที่น่าสนใจเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะตกรุ่นไปแล้วหนึ่งเลยแหละสำหรับแบรนด์ Huawei เองก็คือเขายังใช้ตัว Google Mobile Service ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ารุ่นล่าสุดเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วสอง ในเรื่องของราคามือถือที่เปิดตัวมาสักปีหน่อยๆเนี่ยแน่นอนครับราคาเขาก็จะตกลงมาใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตกลงมาแล้วเมื่อเทียบกับสเปคเมื่อเทียบกับราคาแล้วผมถือว่าเฮ้ยดูดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเห็นเขาขายตามช่องทางออนไลน์นะครับก็จะขายอยู่ประมาณหมื่นกลางๆครับ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน เองครับถือว่าราคากำลังแบบดีเลยนะครับสำหรับคนที่หามือถือในเรทราคานี้ใช้งานอยู่ผมอยากให้ไปลองดูรีวิวลองดูสเปคดูนะครับผมผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยเมื่อเทียบกับมือถือที่เปิดตัวล่าสุดณเรทราคาเดียวกันนะครับสำหรับ Huawei P30 Pro เครื่องนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างโอเคเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับก็ขออนุญาตพาดูตัวดีไซน์ก่อนแล้วกันนะครับตัว Huawei P30 Pro นะครับจุดเด่นของเขาเลยที่เขาชูเลยก็คือในเรื่องของการซูมใช่ไหมครับเป็นมือถือที่ซูมได้ไกลซูมได้ถึง ห้าสิบ เท่าแน่นอนครับมือถือที่ซูมได้ไกลเนี่ย หลังๆมาก็เปิดตัวมาหลายรุ่นแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เราเห็นก็คือตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหใหญ่มากเลยใช่ไหมครับแต่ผิดกันครับ Huawei P30 Pro เนี่ยดีไซน์ของเขาผมว่าเขาเขาใส่ใจมากเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาเพียง แปดจุดสี่หนึ่ง มิลลิเมตรเองนะครับน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักมากเลยนะครับหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกรัม ก็ โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นมือถือที่ซูมได้ไกลแต่ว่า ตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์ออกมาได้ดีแล้วก็สวยมากๆครับ เวลาหยิบจับใช้งานมือเดียวนะครับค่อนข้างที่จะถนัดมือแล้วก็กระชับมือมากๆครับใช้งานมือเดียวไม่ได้ให้รู้สึกว่ามันจะร่วงหรือว่ามันจะหล่นนะครับหรือว่ามันหยิบจับไม่กระชับมือนะครับก็ใช้งานมือเดียวก็โอเคครับเนี่ยทัดได้ติดมือดีประมาณนี้ครับตัวจอของเขานะครับขนาด หกจุดสี่เจ็ด เป็นจอโค้งนะครับ ก็ด้านข้างนะครับขวามือเนี่ยก็ตัวขอบของเขานะครับก็จะเป็นโค้งทั้งด้านหน้าด้านหลังมาบรรจบกันใช่ไหมครับขวามือก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงตัวปุ่ม power นะครับไล่ลงมาพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C มีเสาสัญญาณนะครับแล้วก็มีลำโพงมีถาดใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับตัวถาดใส่ซิมของเขาก็จะเป็น ใส่ได้สองซิมนะครับแต่ว่าก็ต้องเลือกระหว่างซิมสองแล้วก็ตัว Memory Card นะครับตัว Memory Card ของเขาก็จะเป็นแบบ Nano Mem เนาะสามารถเพิ่มได้นะครับแต่ว่าจะเป็น Memory Card ที่ทาง Huawei เขาพัฒนาขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายมือครับผมซ้ายมือก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาสัญญาณสองขีดนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ แล้วก็มีไมค์ตัวที่สองนะครับเอาไว้ตัดเสียงรบกวน ในส่วนของด้านหลังครับด้านหลังของเขาก็จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับในเรื่องของตัวกล้องที่ซูมได้เยอะแล้วก็ ตัวเลนส์ที่ให้มาเยอะถึงสี่เลนส์นะครับ ก็ดูโดยรวมแล้วผมถือว่าเขาก็เฮ้ยใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ก็ตัวกล้องเนี่ยถึงแม้ว่าจะซูมได้เยอะเขาก็ไม่ได้ทำให้มันรู้สึกว่ามันใหญ่มันเกะกะจนเกินไปเนาะดูโอเคดูเรียบดีครับ แล้วก็นี่ Leica ยังอยู่นะครับผม ดีไซน์โดยรวมทำออกมาได้สวยแล้วก็ดูดีมากๆครับ เป็นมือถือที่ซูมได้ไกลแล้วดีไซน์ทำออกมาได้บางแล้วก็สวยมากๆครับสำหรับตัว Huawei P30 Pro นะครับ สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับหน้าจอของเขาก็ขนาดให้มา หกจุดสี่เจ็ด นะครับ เป็นจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียด Full เอช ดี เป็นจอโค้งนะครับ feeling ในการ touch touch ดีครับ ตัวการแสดงผลก็แสดงผลออกมาได้สวยงามสีสันสดใสอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็โอเคครับ ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้ว ใช้งานปกติทั่วไปได้อยู่แล้วครับ ก็คือการแสดงผลเนี่ยก็ยัง ยังทำออกมาได้ดีครับ เมื่อเทียบกับปัจจุบันเนี่ยก็ยังยังโอเคครับ ยังไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปเนาะสำหรับตัว จอของเขานะครับ ตัวกล้องมีติ่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ให้รู้สึกว่ามันจะเกะกะสายตานะครับ ก็โอเคยังรับได้ครับผมไม่ได้แบบตกรุ่นจนเกินไปนะครับสำหรับตัวหน้าจอของเขา ในเรื่องของการใช้งานนะครับ Performance ซี พี ยู ของเขานะครับ เป็น Huawei Kirin เก้าแปดศูนย์ ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านี้หรือว่าตกรุ่นไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัว Kirin เก้าแปดศูนย์ เนี่ยความแรงของเขาก็ยังมีอยู่ในระดับที่แบบต้นๆอยู่แล้วนะครับ จี พี ยู จะเป็น Mali จี เจ็ดสิบหก ครับ ก็ใช้งานได้เพียงพอแล้วก็เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Huawei Kirin เก้าแปดศูนย์ เนาะมาพร้อมกับ แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ถ้าไม่พอก็เพิ่ม Nano Mem ได้นะครับ ก็ แรม แปด ปัจจุบันมือถือที่เป็นตัวเรือธงเขาก็จะใส่ สิบสอง มาให้แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้ว แปด จิกเนี่ยใช้งานโดยรวมก็ก็ยังเพียงพอครับ ยังไม่ได้แบบอืดหรือว่าขี้เหร่จนเกินไปเนาะ แปด จิกเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับโซเชียลมีเดียก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับ เนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดทัดไปเหอะครับ ดูลงดูรูป ไถดูฟีด Facebook ครับ ก็มีความลื่นไหลมีความ smooth อยู่แล้วนะครับ ก็ผมมีแฟนเพจด้วยนะครับ ใครที่อยากจะดูตัวอย่างภาพถ่ายก็ ไปกดติดตามได้นะครับ กดไลค์ให้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันตรงนั้นได้เนาะ ก็เนี่ยครับ feeling ในการ touch สำหรับการท่องโลกโซเชียลมีเดียฟีด Facebook ครับ ไถไปเหอะครับผมเนี่ยไถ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 ไปเหอะครับ ไม่มีใครอ่านเร็วขนาดนี้หรอกเนาะเนี่ยปกติเราก็จะไถประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็มีความลื่นไหลมีความ smooth อยู่แล้วครับคล่องตัวอยู่แล้วนี่ปื๊ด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  ถ้าในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูคะแนน AnTuTu หน่อยแล้วกัน Huawei P30 Pro test คะแนน AnTuTu เดือนสิงหาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย test ออกมาแล้วได้ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามร้อย ตืดๆครับ คะแนน ซี พี ยู เนี่ยได้เยอะถึง หนึ่งแสนสามหมื่น เลยนะครับ จี พี ยู เนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เมม หกหมื่นสี่พัน ยู เอ็กซ์ หกหมื่นสี่พัน ครับ ก็แน่นอนครับเพียงพอแล้วก็เหลือเฟืออยู่แล้วครับสำหรับการใช้งานณปัจจุบันนะครับ เซ็นเซอร์ของเขานะครับก็ให้มาใช้งานก็ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ควรมีก็มีมาให้ครับผม นี่ตามที่เห็นเลยนะครับ ถามถึงในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัวเกม อาร์ โอ วี ของเขา Kirin เก้าแปดศูนย์ นะครับ ก็กราฟิกเนี่ยสามารถปรับสุดได้ทุกอย่าง feeling ในการเล่นนะครับ frame rate เนี่ยก็จะอารมณ์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับ ตัวกราฟิกแสดงผลออกมาได้สวย feeling ในการเล่นโดยรวมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับ feeling ในการ touch ดี ลำโพงลำโพงเนี่ยเสียงดังดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมความร้อนสำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยก็คุมและก็จัดการได้ดีมากๆครับ สำหรับตัวเกม พับ จี Mobile นะครับ ตัวกราฟิกของเขาเนี่ยสามารถปรับได้สูงมากๆครับ พอปรับสุดแล้ว ยิ่งมาเล่นกับ map ใหม่ที่เป็น map beta นะครับ โอ้โห ผมชอบมากๆครับ วิวสวยมาก กราฟิกทำออกมาได้ดีมากๆ ทำออกมาได้เนียนมากๆครับ feeling ในการเล่นโดยรวมก็มีความลื่นไหล มีความ smooth ครับ แต่ถามว่ามีความร้อนไหม ความร้อนมีนะครับ เราก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่าถ้าเราปรับกราฟิกสูงสุดเนี่ย ความร้อน ตัวภาพเนี่ยมันแสดงผลออกมาได้สวยใช่ไหมครับ ดังนั้นความร้อนมันก็มีอยู่แล้วเนาะ ตัวลำโพง ลำโพงเสียงดีมากๆครับ ก็คือเสียงเนี่ยแยกออกมาได้แบบละเอียดมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของตัวลำโพง โดยรวมแล้วสำหรับการเล่นเกม พับ จี Mobile เนี่ยทำออกมาได้ดีครับ ถึงแม้ว่าผมจะปรับสุดเนี่ยกราฟิกก็ยังสวย ความลื่นไหลเนี่ยก็ยังมีนะครับสำหรับการเล่นเกม พับ จี Mobile ในเรื่องของ performance นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย Huawei Kirin เก้าแปดศูนย์ เนี่ยก็ยังทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกม ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปก็มีความลื่นไหล มีความ smooth ครับ ทำออกมาได้ดีครับ ไม่ต้องกังวลเลย เรามาต่อในเรื่องกล้องกันนะครับสำหรับตัวกล้องของเขาเนี่ยขอพูดที่กล้องหน้าก่อนแล้วกัน กล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ มี เอ ไอ เอช ดี อาร์ Plus มาให้ด้วยนะครับ เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยเขาก็จะเกลี่ยให้เราใช่ไหมครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยให้มา สี่ เลนส์นะครับ ก็จะมีเลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบ ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็มีกันสั่น มี เอ ไอ ช่วยในเรื่องของการกันสั่นด้วยนะครับ เลนส์มุมกว้างความละเอียด ยี่สิบ ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็เลนส์ telephoto ความละเอียด แปด ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สามจุดสี่ ก็จะเห็นได้ว่าตัวค่ารูรับแสงของตัวเลนส์ telephoto เนี่ยมันจะดูแบบตัวเลขเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีแบบซูมได้ไกลเนาะ ซูมไฮบริดได้ถึง สิบ เท่า แล้วก็ซูมดิจิตอลได้ถึง ห้าสิบ เท่าเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่ เป็นเลนส์ ที โอ เอฟ นะครับ เอาไว้วัดระยะก็วัดระยะได้อย่างแม่นยำอยู่แล้วนะครับ สำหรับในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวรูปร่างหน้าตาหน่อยแล้วกัน ก็รูปร่างหน้าตาของเขานะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ มี อะไรให้แบบ ใช้งานได้เยอะแยะมากครับ ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ก็รูรับแสงกลางคืน บุคคล ภาพถ่าย วิดีโอ วิดีโอก็อัดได้สูงสุดถึง สี่ เค นะครับ โหมด Pro ก็มีครับ แล้วก็ผมชอบตรงเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมเขามีมาให้เยอะมาก ถ้ายังไม่พอก็ดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ ตัวที่ผมชอบเลยนะครับสำหรับตัวโหมดเพิ่มเติมเนี่ย ผมชอบตัววาดด้วยแสงครับ ก็จะมี เขาก็จะค้าง speed shutter ไว้ให้มันนานๆใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราถ่ายตัวนี้เนี่ยการจราจรเนี่ยเราก็จะเห็นรถวิ่งไฟเป็นเส้นใช่ไหมครับ แล้วก็การ อันนี้เขียนด้วยแฟลชเนี้ยก็จะเป็นแบบเราสามารถวาดรูปหัวใจได้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ถ่ายน้ำตกน้ำตกเนี่ยเวลาเราถ่ายแล้วมันก็จะเป็นแบบขาวๆเนียนๆใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายทางช้างเผือกครับมีถ่ายดาวให้ด้วยถือว่าฟีเจอร์เขาให้มาแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เหลือเฟือสำหรับคนใช้งานทั่วไปอย่างผมนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแบบอย่างมือโปรนะครับ ใช้งานมาภาพถ่ายเป็นยังไงบ้างผมขออนุญาตพาดูตัวซูมหน่อยแล้วกัน ก็อันนี้เป็นถ่ายมุมกว้างนะครับก็เก็บรายละเอียดเก็บภาพได้ดีครับอันนี้เป็นปกติก็โอเคดีครับ อันนี้เป็นไฮบริดซูมแบบ สิบ เอ็กซ์ นะครับก็ผมว่าซูมนะครับจากที่ผมได้ลองสัมผัสมาเนี่ย ใช้งานแบบเอาจริงๆเลยเอาความที่แบบไว้เนื้อเชื่อใจของผมผมขอซูมที่สิบเท่าก็พอเนาะหลังจากนั้นไปมันดูแบบมันดูซูมไกลไปนะครับเวลาเราถ่ายถ้ามือเราไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะสั่นใช่ไหมครับภาพมันก็จะเบลอ แต่ว่าซูมสิบเท่าเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะเรามาจีบดูรายละเอียดอีกทีนึงเนี่ยก็ยังเห็นรายละเอียดที่แบบชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซูมแบบยี่สิบเท่านะครับก็โอเคยังเห็นรายละเอียดชัดเจน อันนี้เป็นห้าสิบเท่าเลยใช่ไหมครับมันก็จะดูแบบเป็นวุ้นดูรายละเอียดไม่เจอแล้วแต่ก็โอเคครับมันก็มีมาให้ดีกว่าเราไม่มีเนาะก็เหมาะกับคนที่แบบไปดูฟุตบอลหรือว่าไปดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับถ้าเรามองไม่เห็นเราก็ซูมดูได้ครับเพราะว่าผมเคยมีตัวกล้องกล้องที่กล้องซูมได้เยอะๆเลยประมาณหกสิบเท่าของฟูจิสมัยที่ผมยังเป็นเด็กที่เด็กติดบอลครับ <laughs> ก็คือมีเตะที่ไหนก็ไปที่นั่นเงี้ยผมก็ได้ซื้อกล้องที่ซูมมาได้เยอะๆก็เอามาซูมดูมันก็เห็นครับแต่ว่า หนึ่งแหละเราต้องถือกล้องให้มันนิ่งๆเนาะถ้าเราอยากจะซูมไกลๆใช่ไหมครับก็โดยรวมแล้วปกติแล้วผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานในเรื่องของการซูมนะครับแต่ถ้าได้ใช้งานจริงๆเนี่ยผมขอใช้งานที่แบบ สิบ เอ็กซ์ เนี่ยก็น่าจะเหลือเฟือแล้วก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ถ่ายทั่วไปโอเคครับดอกมงดอกไม้ถ่ายออกมาได้สวยดีนะครับก็หยดนงหยดน้ำเนี่ยถ่ายออกมาได้แบบ ตัวกล้องใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับใช้งานได้แบบเหลือเฟือเลยนะครับสำหรับคนใช้งานทั่วไปอย่างผมแล้วก็สำหรับคนที่เป็นมือโปรก็ใช้งานได้เพียงพออยู่แล้วนะครับงานวิดีโองานคอนเทนต์ก็ดีอยู่แล้วนะครับ โฟกัสค่อนข้างที่จะแม่นแล้วก็เร็วมากๆครับผมในเรื่องของตัวงานวิดีโอเนาะ ก็โอเคในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยไม่ต้องกังวลครับใช้งานได้เพียงพออยู่แล้วณกลางปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ยังเหลือเฟืออยู่แล้วครับผม ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเขาให้มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับเป็น Huawei Super Charge นะครับ สี่สิบ วัตต์ก็ สามสิบ นาทีชาร์จได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้รองรับชาร์จไร้สายที่เร็วขึ้นด้วยนะครับก็คือชาร์จไร้สายเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ก็โอ้โหเร็วมากๆเลยนะ สิบห้า วัตต์ชาร์จไร้สาย ก็นอกนั้นนะครับตัว ยู เอส บี ซี ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง นะครับ ก็โอนถ่ายข้อมูลได้เร็วถ้าสายรองรับเนาะ ก็สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ความลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที ลำโพงเขาอย่างที่ผมพูดไปเป็นลำโพง Huawei Acoustic Display นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะพัฒนาขึ้นมาจากตัว Mate ยี่สิบ เพราะว่าเขาเจาะรูตรงนี้นะครับ เวลาฟังเสียงดูคอนเทนต์เนี่ยเสียงมันก็จะดังขึ้น ความละเอียดเนี่ยก็จะมีมีเยอะมากๆครับสำหรับในเรื่องของตัวเสียงลำโพงนะครับ สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับ ตัว Huawei P30 Pro นะครับที่ขายในเรทราคาหมื่นกลางๆ เมื่อดูจากสเปค เมื่อดูจากราคาแล้วผมถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะตกรุ่นไปแล้ว แต่ก็ยัง น่าซื้อมาใช้งานนะครับ ถ้าคนที่แบบไม่ได้เน้นเรื่อง เอ้ย ฉันต้องใช้รุ่นใหม่ตลอด ฉันเน้นการใช้งานเนี่ย โอ้โห ตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของตัวกล้อง ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปตัว เอ ไอ ของเขาก็ค่อนข้างฉลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ซี พี ยู ก็ยังเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ